ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับคนที่คลิกมาเจอวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญหรือว่าตั้งใจที่จะ ค้นหาวิธีการสมัครบัญชี PayPal อยู่แล้วนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิววิธีการ สมัคร PayPal ไว้รับเงินจากการทำงานออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือว่าจะเป็นการขายของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางท่านอาจจะศึกษามาบ้างแล้วครับว่า paypal คืออะไร แต่ วิดีโอนี้เนี่ยจะมารีวิววิธีการสมัครเว็บ paypal ล่าสุด ซึ่งเว็บ paypal เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะดู เป็นเวอร์ชั่นเก่า แต่พอมาสมัครปุ๊บหน้าตามันเปลี่ยนไปเอ้าทำยังไงวะทีนี้ สมัครไม่เป็นแล้ว ทีนี้ก็มาดูครับเว็บ part time หน้า .blogspot เนี่ยจะ มาอัปเดต ข่าวสารใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าใครเข้ามาจากมือถือเนี่ย นะครับผมเยอะมากคนที่คลิกเข้ามาจากมือถือนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าคลิกมาจากมือถือมันเป็นยังไง นะครับ แบบไหนว่า M กับ0นี่นะครับสำหรับคนที่คลิกเข้ามาจากมือถือมันจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับผมมันจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับผม แล้วให้ท่านเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาจน คลิกคำว่า ดูเวอร์ชั่นสำหรับหน้าเว็บหรือคลิกตรงนี้ก็ได้ครับท่านใดที่คลิกเข้ามาจากมือถือคลิกที่นี่ นะครับผม โอเค ผมไม่รู้จะตอบว่าไงโอเคนะครับท่านใดที่คลิกมาจากมือถือก็คลิกไปที่รูปภาพตรงรูปภาพกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับคลิกไปปุ๊บ โอเคก็จะเจอหน้าต่างเหมือนที่ผมกำลังรีวิวอยู่ขณะนี้นะครับ ก็ให้ท่านมองหาคำว่า paypal นะครับผม paypal อยู่ไหนอ๋อไม่มีให้ท่านคลิกคำว่าบทความเก่ากว่านะครับผม นี่นะครับก็มันจะบอกว่าสิ่งที่ต้องมีก่อนทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับคลิกเพื่ออ่านเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกว่า paypal คืออะไรนะครับผม paypal ก็คือขออธิบายภาษาชาวบ้านตึ๊ดๆๆคุณก็มาอ่านเอานะครับผมว่ามันคืออะไรผมขี้เกียจอ่านนะครับสำหรับวิธีสมัครสมาชิกก็ให้ท่านคลิก ดูวิดีโอตรงนี้นะครับผม
ครับในคลิปนี้
ก็คลิกปุ๊บมันจะมีวิดีโอสอนนะครับ ก็คลิกที่นี่เลยครับ พอคลิกมาปุ๊บ โอเคนะครับผมพอมาเจอหน้าเว็บตรงนี้เนี่ยให้ท่านคลิกสมัครสมาชิกได้เลยห้ามคลิกไปที่อื่นนะครับผมห้ามคลิกไปที่อื่นก่อนคลิกคำว่าสมัครสมาชิกฟรีตรงนี้นะครับผม โอเคผมจะย่อ โปรแกรมไว้ ย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า โอเค สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบุคคลทั่วไปนะครับผมก็เป็นไทยนะครับผมก็ ให้ท่าน กรอกที่อยู่อีเมลของท่านนะครับผม สุ phot ชื่ออะไรดีวะ สุพจน์ 02 T S N แบบนี้นะครับผม รหัสผ่านก็กรอก แล้วแต่ท่านคิดว่าท่านจะจำได้นะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อย่าใช้ตัวเลขต่อกันเช่น 1 2 3 4 โอเคให้ท่านกรอกอันดับแรกกรอกเป็น สัญลักษณ์นะครับผมสัญลักษณ์อะไรก็ได้ครับผมอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายตกใจคำถามก็ได้ครับผมเครื่องหมายคำถามแล้วก็ ตัวอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวอังกฤษตัวอะไรก็ได้ครับผม พอตัวอังกฤษเสร็จแล้วก็กรอกเป็น ตัวเลขแอโรบิกนะครับผม ก็กรอกให้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าลืมนะ พอกรอกเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกทั้งสองอันก็ให้เราคลิกดำเนินการต่อนะครับผมคลิกปุ๊บ โอเคบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ก็กรอกตามที่อยู่บัตรประชาชนกรอกถ้าท่านคิดว่า PayPal ของท่านเนี่ย อาจจะใช้ไปตลอดนะให้ท่านกรอกตาม ความเป็นจริงนะครับผม ครับผม นามสกุลด้วยนะครับผม แบบนี้ครับวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับผมวันเป็นวันที่แล้วก็เดือนคีย์สแลช เอาไม่ใช่ละ ทำไมมันสแลชไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อไม่ต้องสแลชนะครับ21อะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะครับผม ก็กรอกตาม แบบตามตัวประชาชนของเรานะ ก็12/03อย่างเงี้ยไม่ต้องพิมพ์ slash นะมันจะ slash ให้อัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็1 9 9 0นะอันนี้เป็นคศของเรานะครับผมให้กรอกเป็นคศนะครับผม ก็ ถ้าใครที่ ไม่รู้คศตัวเองนะครับไม่รู้คศตัวเองเดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาคศนะครับผมสมมุติว่าท่านเกิด เท่าไหร่อ่ะ เครื่องคิดเลขของผมนะ สมมติว่าท่านเกิดปีพ.ศ. 2400ไม่เอา แก่ไป 2530 อย่างเงี้ย 2530 ให้ท่านเอา 2530 เนี่ยไปลบกับ 543 นะครับผมจะได้เป็นคศนะครับผมแบบนี้ 1987 อย่างเงี้ยโอเคไหมครับ 1987 สมมติว่าท่านเกิด 2500 2,000 2,400 เอาไหม เอาไม่เอาคนที่ ไม่เกิน18ดีกว่า สมมุติว่า2525อย่างเงี้ย ไม่ใช่2540 2540ลบ543เท่ากับ1997นะครับ หรือถ้าใคร อายุไม่ถึง18จะสมัครไม่ได้นะครับผม ใครอายุไม่ถึง18สมัครไม่ได้สมมุติว่าท่าน เกิด2503 2539อย่างเงี้ย แล้วอายุของท่าน17ปีพอดีนะครับผม17ปีแต่ยังไม่ถึง18ให้ท่านกรอกเป็น2538อย่างนี้นะครับผม โอเคไหม ใครไม่เข้าใจตรงนี้ไหมครับ โอเคไหมครับ สัญชาติก็เป็นไทยนะครับผม เลขประจำตัวประชาชนนะครับผมก็กรอกให้ตรงนะครับ แบบนี้นะครับที่อยู่ก็กรอก ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหรือกรอกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมไม่ฟิกเรื่องที่อยู่นะครับผม ที่อยู่ก็คือบ้านเลขที่นะครับผม บ้านเลขที่ก็คือ100อย่างเงี้ยกรอกเป็น100แล้วก็ หมู่นะครับผมหมู่พิมพ์คำว่าหมู่ด้วย หมู่ 7ตำบล ลาด ทุ่ง อำเภอ เอา เมือง จังหวัด ก็พิมพ์ไปนะครับผม แบบนี้ อพาร์ตเมนต์ห้องก็ไม่ต้องพิมพ์กด หรือถ้าใครอยู่ห้องพักก็พิมพ์ห้องพักนะครับ อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยถ้าใครอยู่อพาร์ตเมนต์หรือไม่มีที่อยู่นะครับไม่มีบ้านหรือเช่าคอนโดหรือเช่าอะไรก็กรอกที่อยู่ตามคอนโดนะครับ โอเคเมืองอ๋อไม่ใช่นะครับผมเมืองตัวนี้ก็เป็นอำเภอเมืองนะครับผม เมือง อันนี้เป็นจังหวัดนะครับตรงนี้เป็นจังหวัดนะครับผม ไม่ต้องพิมพ์จังหวัดก็ได้พิมพ์คำว่าจังหวัดเลยก็ได้ครับผมรหัสไปรษณีย์ 31000แบบนี้นะครับผม แล้วก็เบอร์มือถือนะครับผมก็กรอกเบอร์มือถือตามจริงด้วยนะครับผม0 9ไม่ต้องกรอก0นะครับผม สมมติว่า08อย่างเงี้ยให้พิมพ์คำว่า8เลยนะครับ8 2 3 8 0 2 1 2 4แบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการติ๊กทำเครื่องหมายด้านล่างว่าข้าพเจ้าได้รับข้อตกลงเรื่องเงื่อนไขแล้วก็ยอมรับการเปิดบัญชีเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็กรอกไปเลยครับ ยอมรับและเปิดบัญชี โอเคนะครับผมพอถึงขั้นตอนนี้นะครับพอถึงขั้นตอนนี้ ผม แนะนำให้ทุกท่าน จะดำเนินการภายหลังนะครับผมซึ่งถ้าท่านเชื่อมโยงบัตรปุ๊บ มันใช้ระยะเวลาในการทำการ 3-5 วันเนี่ย ท่านจะลืมได้นะครับผมท่านจะลืมได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านคลิกดำเนินการภายหลังแล้วผมจะมารีวิววิธีการเชื่อมโยงบัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้ละเอียดกว่านี้ให้ท่านคลิกจะดำเนินการภายหลังได้เลยครับผม ใช่คุณต้องการที่จะดำเนินการภายหลังใช่คุณดำเนินการภายหลังตรงนี้ครับ โอเคเริ่มได้แล้วครับผมตอนนี้ บัญชีของเรา เริ่มชอบชำระเงิน ไอดีประชาชน โอเค ให้ทุกท่านเลือกตรงนี้นะครับผมไปที่บัญชีของฉันนะครับผม โอเค ตอนนี้ คุณ สมัครสมาชิกมาเรียบร้อยแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถรับเงินได้ ยังไม่สามารถรับเงินได้และก็ส่งเงินได้นะครับ ให้ท่านยืนยันอีเมลก่อนนะครับผมยืนยันอีเมลตรงนี้ ยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับผม ยืนยันที่อยู่อีเมล ตรวจสอบบัญชีนะครับผมก็ให้ท่านเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าเมลให้ดูนะครับ Gmail แล้วก็เข้าไปที่ Gmail ของเรา นะครับ เพิ่มบัญชีก่อน ครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ PayPal Service ยินดีต้อนรับค่ะ อย่าลืมเปิดใช้บริการ ของคุณในวันนี้นะครับผมสมัครวันนี้ก็ยืนยันวันนี้นะครับผมอย่าไปยืนยันวันหลังเดี๋ยวมันหมดอายุนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับยืนยันที่อยู่อีเมลกดปุ๊บ โอเคแล้วก็ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับตั้งรหัสผ่าน เมื่อกี้ไม่ใช่รหัสผ่านไม่ใช่ตั้งนะ ให้เรากรอกรหัสผ่าน ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับผม นะครับผมก็ยืนยันที่อยู่อีเมลปุ๊บ โอเคตอนนี้มันบอกว่ายืนยันที่อยู่อีเมลแล้ว แค่นี้คุณก็จะสามารถรับเงินจากการทำธุรกรรมทาง อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับผมแต่คุณยังไม่สามารถถอนเงินจาก PayPal เข้าไปธนาคารเพราะว่าคุณยังไม่เชื่อมโยงบัตร นะครับ อันดับต่อมาให้คุณมาเลือกรูปภาพตรงนี้ครับผม เลือกในการ อะไรเพิ่มรูปภาพประจำตัวของคุณก่อนนะครับผม เพื่อเขาที่จะตรวจสอบกับบัตรประชาชนของคุณ นะครับผมก็เลือกรูปภาพนะครับผม เลือกรูปภาพของคุณ เป็น Open นะครับ แค่นี้เองครับแล้วก็ใช้รูปถ่ายนี้แค่นี้เองครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ย มันบอกว่า ขั้นตอนในการสมัคร PayPal เนี่ย เสร็จไปแล้ว 80% นะครับแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับคนที่เป็น สมาชิกใหม่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงบัตรนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงบัตรเพราะว่าถ้าคุณเชื่อมโยงบัตรเนี่ยมันก็จะ ยังไงอะต้องใช้บัตร ATM แต่ถ้าคุณไม่มีก็ไม่เป็นไร คุณไม่มีคุณก็แค่เปิดบัญชีปุ๊บแล้วก็ยืนยันอีเมลแค่นี้เองคุณจะสามารถรับเงินจาก บุคคลอื่นได้แล้วก็ส่งเงินให้กับคนอื่นได้ นะครับผมแล้ววิธีการถ้าคุณมีเงินใน paypal ล่ะทำไง ถ้าคุณมีเงินใน paypal ปุ๊บ คุณก็เอาไปขายตามเว็บต่างๆมันจะมีเว็บแบบ ซื้อขายเหรียญ paypal นะครับผม แบบนี้ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงบัตรก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จริงๆที่ทำธุรกรรมบ่อยมากอะไรมากเนี่ยคุณจะสามารถเชื่อมโยงบัตรเดี๋ยวผมจะรีวิววิธีการเชื่อมโยงบัตรอีกครั้งในวิดีโอถัดไปนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผม ถ้าใครที่จะ เชื่อมโยงบัตรนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับที่จะ ทำให้คุณสามารถรับเงินจากคนอื่นได้แล้วก็ส่งเงินให้คนอื่นได้ แค่นี้เองครับผมไม่ยากเลยครับ โอเคนะครับผมก็ ฝาก ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวิธีการสมัครบัญชี PayPal ล่าสุดนะครับ ถ้า ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์แต่ถ้าใช่ก็กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับผมไม่ให้ตกข่าวนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ